อีกหนึ่งวิธีการนะครับที่ทำให้คุณนั้นสามารถยิ่งใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ยิ่งได้เงินคืนมานะครับ โดยการที่คุณนั้นนะครับ เปลี่ยนการจ่ายทุกครั้งนะครับ ให้มองว่าเป็นการลงทุนนะครับ ให้มองว่าเมื่อไหร่ที่คุณจ่ายเงินไปกี่บาททุกสตางค์นะครับ คุณจะได้กลับคืนมา สิบ เท่า ยี่สิบ เท่านะครับ เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น คุณสามารถที่จะพูดและก็สร้างความจริงจากปากของคุณได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณต้องจ่ายเงินนะครับ ให้คุณมองว่าเป็นเป็นการลงทุนนะครับ คุณจะได้คืนมาอีก สิบ เท่าร้อยเท่านะครับ มันขึ้นอยู่กับการที่คุณใส่ความหมายหรือการที่คุณสร้างโลกความจริงของคุณเองนะครับ เพราะทุกคนนั้นสามารถที่จะสร้างโลกความจริงจากคำพูดของเราได้ครับ ผมครูได ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอบคุณครับ